สนับสนุนโดยดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์
กลับแล้วค่ะยังอยู่กับเช่นเคยกับ E-News by daradaily นะคะ ใครที่เพิ่งเปิดทีวีเข้ามานะคะ แน่นอนค่ะ ทักทายมาได้เช่นเดิมเบอร์เดิมค่ะ 422 1839อ๋อแน่นอนพอช่วงที่ 2 ทีไรเนี่ย คุณผู้ชมก็ตั้งหน้าตั้งตารอ เอ๊ะวันนี้จะมีประเด็นเด็ดอะไรนะจะมีคนเหล่าคนวงการบันเทิงมาพูดถึงเรื่องอะไรนะ <laughs> ก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงเนี่ยขอขายของก่อน เสียงดังทำไมไม่รู้เหมือนกันคือใจอยู่คนเดียวด้วย <laughs> อ่ะขายของก่อนค่ะวางแผงแล้วนะจ๊ะทอนทอนทอนดาราเดลี่แท็บลอยฉบับล่าสุด หน้าปกเนี่ยฮอตมากเลยนะคะ พลอยต้ารักลึกสุดใจ หรือว่าเล่มนี้เนี่ยสาวๆหลายคนเนี่ยถูกใจมากเลย อยากจะมาหาอ่านกัน Top 5 ค่ะ เส้นทางซุปตาร์เป็นโตโน่พอร์ชพอร์ปของพี่ไก่พี่ตุ้ยหรือว่าโทนี่ <laughs> เก๋มากเลยเรื่องราวข้างในนี้นะคะ มีข่าวประเด็นร้อนๆให้คุณได้ติดตามเพียบเลยค่ะอยากจะบอกนี่มีอันนี้ด้วยนะหลายๆคนแบบว่าอยากจะรู้ว่า โอ๊ยบ้านพี่เอสุปชัยใหญ่ขนาดไหนนะ ในนี้ก็มีนะฉันก็เปิดเจอเปล่ามันนี้ เปิดขึ้นหาเอสุภชัยสอนบรรนินของเราซุปตา อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะ คือต้องไปหาดูนี่บ้านเขายิ่งใหญ่อลังการมหาศาลอู้ยังมีข่าวฮอตฮิตอีกเพียบเลยนะจ๊ะซาร่าเล็กนู่นนะ ถ้าอยากรู้นะคะ ต้องไปหาดาราเดลี่แท็บลอยของเรานะคะ วางแผนแล้วทุกแผงหนังสือแล้วก็ 7-Eleven ด้วยนะจ๊ะ ใครที่ไม่อยากตกเทรนด์ไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องไปหามาอ่านกันนะจ๊ะพอขายของเสร็จแล้ว ก็มาเข้าเรื่องราวของเราดีกว่า ต้องเล่าให้คุณผู้ชมบอกก่อนตอนนี้นะ คือไม่ว่าแนมจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นว่าทุกคนต้องเดินเข้ามาทักทายมาถามเรื่องข่าวคนนู้นมาคนนี้ใครกิ๊กคนนั้นใครคนนี้กันตลอดเวลาเลยพอที่ฉันรายงานข่าวบันเทิงก็จะมีเรื่องราวบันเทิงให้เมาทุกวันแต่มันอีกหนึ่งประเด็นค่ะ ที่เคยถูกถามบ่อยมากเหมือนกัน ก็มานั่งนึกแล้วมันก็ตลกดีนะ ก็คือว่า ซีแนมคะพี่ซีแนมคะพี่แบบว่าเวลาออกกล้องหรือว่าเวลาพี่ถ่ายรูปอะค่ะ พี่มีแบบว่าท่าประจำท่าเด็ดท่าโพสหรือมุมที่เขาเรียกว่าแบบมุมเนี้ยฉันเป๊ะมุมนี้ฉันสวยนะมีไหมคะแล้ว น่าคิดน่าคิดเราก็มีอยู่นะก็เลยแบบปิ้ง ไอเดียนะคะมีดาวเจิดจรัสขึ้นมาบนสมองเลยว่าแบบว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าไปถามเหล่าคนวงการบันเทิงเพราะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็จะเป็นบุคคลกลุ่มคนที่ต้องออกกล้องถ่ายรูปหรือว่าเวลาเขาโพสต์ลงแบบ Twitter Facebook เนี่ยเขาจะแบบโอ๊ยต้องหามุมที่แบบสวยเป๊ะเจิดจรัสที่สุดงั้นเดี๋ยวเราไปถามเหล่าคนวงการบันเทิงว่าเอ๊ะมีมุมไหนไหมคะที่ถ่ายแล้วมันสวยมันโดนมันเจิดมันแจ่มมันเลิศมันเป๊ะหรือเปล่าไปถามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมฮาวเวิร์ดหวังนะครับ ก็มีมุมพิเศษของตัวเองนะครับ ที่จะเลือกเวลาถ่ายรูปหรือเวลาถ่ายภาพนะครับผมก็จะเป็นมุมซ้ายของผมนะฮะที่เป็นมุมขายของผมที่คิดส่วนตัวนะฮะแต่ว่า คนอื่นก็จะบอกว่ามุมขวาก็ดีอะไรเนี่ยครับแต่ว่าผมชอบมุมซ้ายของตัวเองมากที่สุดครับผม
มีค่ะก็ชอบหันข้างนี้ใช่ ไม่รู้ก็เพราะว่ารู้สึกว่า ชอบใช่รู้สึกว่าตัวเองชอบค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่างานอะไรเขาต้องการแบบไหน ถ่ายเล่นนะคะ ถ่ายเลยค่ะก็แบบ จิกจิกกล้องจิกกล้องเอาว่ามุมไหนก็ได้แต่จิกกล้องเราก็ได้หลายมุม
เปล่าจริงๆเวลาผมถ่ายรูปเนี่ยผมไม่ค่อยโพสต์ครับแต่ว่าผมจะยืนกลางๆอย่างนี้แล้วก็ทำหน้าโหดๆ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองอะครับเวลาเรายิ้มเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองอะมันดูหวานหวานไปหน่อยแต่พอโหดปั๊บเรารู้สึกว่าเออนี่แหละสนุกดีแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสามารถทำได้โหดเท่าผมด้วยเวลาถ่ายรูปกันนะฮะ
แต่ก่อนเนี่ยพี่จะมีฟันเคี้ยวด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้มพี่สองข้างเนี่ยจะไม่เท่ากัน หน้าฝั่งเนี้ยจะแบบเหมือนมีเนื้อกลมๆมากกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะแหลมกว่า คือเราก็จะชินเลยนะคะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยชอบหันฝั่งซ้ายตลอดเลย แล้วแบบเกดชอบบอกทุกคนเวลาถ่ายแบบว่า อันนี้เป็นมุมหากินนะคะ ก็คือแบบถ่ายได้หน้านี้จะแบบคางมุมสวยพอดีเลย ถ่ายฝั่งนี้นะแก้มจะโค้งกว่าอะไรเงี้ย แล้วแบบหน้าฝั่งนี้มันจะบวมอะจมูกมันจะดูสั้นๆอะไรเงี้ย มันจะดูไม่สวย แล้วคนชอบหาว่าไปทำจมูกทำไมอะไรเงี้ยก็จะหันมุมซ้ายตลอดเวลาเลย แล้วต้องกดหน้านิดนึง
ครับสำหรับตูมตามนะครับถ้าถามว่ามีมุมหล่อตรงไหนไหมที่ว่าเวลาแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นแบบว่าเพิ่งค้นพบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าทุกครั้งที่ถ่ายรูปเนี่ยก็จะแบบแล้วก็ยิ้มประมาณนี้ครับ แล้วก็อาจจะเอียงตัวนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับก็คงจะประมาณนี้ครับ
ก็จะมีหันข้างนิดนึงให้หน้าเรียวๆ แล้วก็ยิ้มค่ะ เพราะว่านนเหนียงเยอะค่ะ แล้วเกิดหน้าตรงแล้วมันเห็นหมดเลย <laughs> เพื่อนบอกว่าเวลาถ่ายรูปก็แบบนดหน้าทางนี้หน้าทางนี้หน่อยหน้าอย่างนี้แล้วมันเต็มกล้องเกินอะไรอย่างนี้ค่ะเปลืองพื้นที่ค่ะ
สวยพอไหมคะคุณผู้ชมดิฉันมีหลายมุมมากเลยอะโอเคไก่มากเลยอะคือพอเห็นแล้วก็รู้สึกแบบปิ๊งไอเดียเลยอุ้ยตายแล้วเขามีมุมแบบนี้เดี๋ยวจะลองไปใช้บ้างนะคะแบบว่าโอ๊ยมุมสวยมุมนั้นมุมนี้แต่ส่วนแนมเนี่ยถ้าจะบอกว่ามุมที่สวยที่สุดคือมุมนี้ คือมุมที่มันเห็นหน้าน้อยที่สุดอะค่ะเอาผมมาบดบังไว้ดิฉันเคยเห็นนะบางคนถ่ายรูปลง Facebook แบบ เอ๊ะตกลงใครอะใครนะ หรือแบบว่าทำตาแบบ ว่าแล้วจะไม่รู้พอมาเจอตัวจริงแบบ อ่ะก็หลากหลายความคิดเห็นนะคือไม่ว่าจะมุมไหนก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมคือความสวยเนี่ยมันก็แล้วแต่รูปหน้าโครงหน้าของแต่ละคนอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความสวยเนี่ยมันไม่ได้วัดอะไรเสมอไปเพราะจริงๆแล้วถ้าคุณเนี่ยใบหน้าสวยแต่จิตใจคุณเป็นคนที่ไม่ดีคุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สวยในสายตาคนอื่นไปเลยทันทีนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่หน้าตาธรรมดาไม่ได้อะไรมากแต่จิตใจคุณดีเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่สวยและก็ดูดีในสายตาของทุกคนอย่างแน่นอนเพราะเรื่องราวของการทำดีหรือว่าจิตใจข้างในเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องอะไรไปแต่ว่าอย่างแนมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบก็หน้าตาก็โอเค จิตใจก็โอเคคือแบบก็แบบ perfect มันก็ดี คุณผู้ชมส่ง SMS มาว่าจังเลย นั่นเองนะอ่ะพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีหนังใหม่อะไรเข้านะคะต้องติดตามน่าสนใจมากกับเรื่องแรกเราจะมาอัปเดตกันด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ขอขอบคุณ กาแฟเนเจอร์กิฟต์